เชิญท่าน Sakon Soontornvanichkit ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม Sakon Soontornvanichkit สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขตเทศบาลนครรังสิตเทศบาลคลองหลวงอบต.สวนพริกไทยพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานทั้งหมดสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเนื่องจากมีประชาชนผู้ใช้บริการ มักพบเจอผู้ให้บริการแท็กซี่ในย่านรังสิตปฏิเสธการให้บริการเรียกเก็บค่าบริการแบบเหมาจ่าย จงใจไม่กดมิเตอร์โดยมักกระทำการกับพี่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยรถบัสพอลงรถบัสแล้ว ก็ต้องใช้บริการอย่างไม่มีทางเลือกครับ เนื่องจากไม่ใช่ประชาชนในพื้นที่จึงมักถูกหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบจึงขอฝากท่านประธานไปยัง ขนส่งจังหวัดปทุมธานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาในการกวดขันบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการบริการในราคาที่เป็นธรรมครับ เรื่องที่สองในจังหวัดปทุมธานีมีปัญหาสุนัขและแมวจรจัดปัญหาที่ได้รับเลี้ยงร้องเรียนมักเป็นเรื่องของฝูงสุนัขสร้างความเดือดร้อนรำคาญส่งเสียงดังเห่าหอนตอนกลางคืนบางครั้งดุร้ายถึงขั้นทำร้าย ไล่กัดคนสัญจรไปมาและยังมีกรณีที่มีข้อขัดแย้งระหว่างผู้ใจบุญที่นำอาหารมาเลี้ยงสัตว์เหล่านี้แม้ไม่ได้เป็นเจ้าของเมื่อเกิดเหตุทำร้ายคนเข้า ก็หาผู้รับผิดชอบไม่ได้ จากเคสนี้เคยหารือกับทางเทศบาลมักพบอุปสรรคเช่นไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอขาดงบประมาณยังไม่มีพื้นที่สำหรับศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดหรือเมื่อจะไปจับคนก็เอาหลบเข้าบ้านตัวเองพอเจ้าหน้าที่ไปก็ปล่อยออกมาเป็นต้นครับ ดังนั้นเราจึงควรต้องคุมประชากรหมาแมวจรจัดหรือมีผู้จัดการดูแลอย่างถูกต้องจึงขอฝากท่านประธานนะครับ ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ให้ผลักดันโครงการผ่าตัดทำหมันหมาแมว โดยกรมปศุสัตว์ร่วมกับเทศบาลรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณเพียงพอในการบริหารจัดการเช่นการมีหน่วยงานสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงประจำเทศบาลการมีสัตวแพทย์ให้คำปรึกษาบริการการจัดทำบัญชีหมาแมวจรจัด จุดไปจนถึงการมีศูนย์พักพิง ในพื้นที่จำเป็นเพื่อรองรับประชากรหมาแมวจรจัดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ